เคลียร์ดราม่าให้ดราม่าคูณ 2 สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงกรณีมอบรางวัลดาวซัลโวไทยลีก 2 ให้กับเวลลิงตันสมิธที่ได้เล่นในรอบเพลย์ออฟทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการฟุตบอลไทย สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงขอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวจากแวดวงฟุตบอลทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ขอแวะไปที่ดราม่าฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับที่กลายเป็นกระแสที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจมากๆจากแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับเพราะว่าหลายคนก็ออกอาการเอ๊ะกับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้นะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาก็ได้จัดงานที่ชื่อว่า FA Thailand Award 2024-2025 นะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็จัดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับสโมสรสมาชิกนักกีฬาและบุคลากรที่สร้างผลงานโดดเด่นและดีเด่นในวงการฟุตบอลไทยในตลอด6ปีที่ผ่านมานะครับโดยมีทั้งสิ้น 32 รางวัลนะครับครอบคลุมทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมชาติไทยเองก็ตามนะครับฟุตบอลลีกอาชีพ 1 2 3 รวมไปถึงในลีกต่างๆนะครับแล้วก็มีฟุตซอลฟุตบอลชายหาดนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามีเกณฑ์พิจารณารางวัลสถิติต่างๆเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ที่เป็นประเด็นหลักก็คือการมอบรางวัลดาวซัลโวไทยลีก 2 ครับเพราะว่าทางฝ่ายจัดเนี่ยได้มอบรางวัลดาวซัลโวสูงสุดไทยลีก 2 ให้กับเวลลิงตันสมิธดาวยิงจากแพร่ยูไนเต็ดที่ยิงรวมไปทั้งสิ้น 23 ประตูซึ่งแน่นอนครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมองว่าอ้าวมันก็แปลกตรงไหนคนที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คงต้องได้รับรางวัลดาวซัลโวสูงสุดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับก็คือในฟุตบอลไทยลีก 2 บ้านเราเนี่ยนะครับมันจะมีระบบจัดการแข่งขันคล้ายๆกับเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนั่นก็คือทีมที่ได้แชมป์แล้วก็รองแชมป์ของไทยลีก 2 ก็จะได้ตั๋วเลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดแบบอัตโนมัตินะครับส่วนทีมอันดับ 3 4 5 6 เนี่ยก็ต้องมาเล่นในรอบเพลย์ออฟกันอีกก็เท่ากับว่าทีมที่ได้เล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยก็จะมีเกมให้ลงสนามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในฤดูกาลปกติที่จบลงไปเนี่ย ก็ เป็นทางไคเก้เลเมสนะครับดาวยิงจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดซึ่งพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดเนี่ยยิงได้ถึง 21 ประตูนะครับแต่ว่าเวลลิงตันเนี่ยเขายิงในฤดูกาลปกติได้ 20 ประตูก่อนที่จะมายิงเพิ่มอีก 3 ประตูในรอบเพลย์ออฟนั่นเองนะครับก็ทำให้แฟนบอลงงและสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมฝ่ายจัดเนี่ยถึงมามอบรางวัลดาวซัลโวสูงสุดไทยลีก 2 ให้กับเวลลิงตันเพราะว่าอยุธยาของทางไคเก้เนี่ยมันไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันกันแล้วแบบนี้มันจะแฟร์ได้ยังไงนะครับเพราะว่าทาง เวลลิงตันเนี่ยเขามีเกมให้ลงเล่นเพิ่มเติมนะครับเท่ากับว่ามันจะทำให้เขามีโอกาสยิงประตูเพิ่มด้วยนะครับซึ่งลีกดังๆหรือว่าลีกที่เป็นลีกระดับท็อปในโลกเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้เพราะว่าเขาจะนับแค่ในเรื่องของดาวซัลโวในรอบปกติหรือว่าในฤดูกาลปกติเท่านั้นเพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับเพราะว่าไคเก้เองพอจบฤดูกาลปกติเขาก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับอยุธยาอีกแตกต่างกันกับเวลลิงตันที่ยังมีเกมอีก4 เกมนะครับให้ได้ลงเล่นเท่ากับว่าจะทำให้เวลลิงตันมีโอกาสทำประตูเพิ่มแล้วก็ทำได้จริงๆอีก3ประตูนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางอยุธยาเองเขาก็ได้มีการประท้วงแล้วก็ยื่นหนังสืออุทธรณ์นะครับให้ฝ่ายจัดเนี่ยให้พิจารณารางวัลกันใหม่นะครับควรที่จะมาให้ไคเก้ซึ่งสมาคมเองก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าการที่มอบรางวัลดาวซัลโวให้กับทางเวลลิงตันเนี่ยเป็นเพราะยึดกฎเดียวกันกับไทยลีก3เพราะว่าไทยลีก3เดี๋ยวมอบรางวัลให้กับอาบาโตโมไรรากูเอวาดาวยิงของราศีสลายยูไนเต็ดนะครับที่ยิงรวมไปทั้งสิ้น22 ประตูจากในลีกเนี่ยยิงไป18 ประตูและยิงในรอบแชมเปี้ยนลีกอีก4 ประตูมากกว่ากิบโตมาเชนาจากราศีสลายเช่นเดียวกันที่ยิงรวมไป19 ประตูคือผมอธิบายอย่างนี้นะครับกฎของไทยลีก2กับไทยลีก3มันแตกต่างกันนะครับคือไทยลีก2เนี่ยมันก็จะเอาทีม1 2 เลื่อนชั้นแล้วก็3 4 5 6 ไปเล่นเพย์ออฟนะครับหลายคนอาจจะไม่งงนะส่วนในระดับไทยลีก3เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะมีการแบ่งโซนหลายๆโซนแบบโซนแบบ ในแผนที่ประเทศไทยอะโซนภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้นะครับเขาก็จะเอาบรรดาทีมแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของแต่ละโซนเนี่ยมาเล่นในรอบที่ชื่อว่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นนะครับการที่ทีมเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เป็นแชมป์หรือว่ารองแชมป์ในแต่ละโซนเนี่ยมาเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นอะไรที่ ต้องเข้าใจว่านักเตะพวกระดับท็อปนะครับหรือว่าพวกดาวซัลโวต่างๆมันก็จะอยู่กับทีมที่เป็นดาวซัลโวเขาเรียกว่าเป็นดาวซัลโวประจำโซนอะไรต่างๆก็จะอยู่กับทีมระดับแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของแต่ละโซนนี่แหละดังนั้นพอมารวมกันเป็นการแข่งขันกันอีกรอบเป็นอีกก๊อกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำประตูเพิ่มได้ซึ่งตรงนี้มันแฟร์นะครับเพราะว่า ดาวซัลโวของแต่ละโซนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บรรดาแชมป์แล้วก็รองแชมป์พอมาเล่นในรอบแชมเปี้ยนชิพหรือว่าแชมเปี้ยนลีกอีกเนี่ยมันก็จะทำให้ยอดประตูเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น เอาง่ายๆแค่ในเรื่องของการจัดการแข่งขันหรือระเบียบการแข่งขันต่างๆเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วดังนั้นนะครับจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับก็กลายเป็นว่าจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะออกมาชี้แจงแล้วก็ดับดราม่ากลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ดราม่าเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลก็งงกับกฎระเบียบที่ฝ่ายจัดการแข่งขันมอบรางวัลให้กับเวลลิงตันนะครับแล้วก็มองว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยโอ้โหทำงานกันได้แบบ ไม่เป็นมืออาชีพ แล้วก็ไม่เป็นหรือว่าไม่ตามหลักสากลนั่นเองนะครับก็กลายเป็นดราม่าที่ซ้อนดราม่าเพิ่มขึ้นไปอีกก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะยังยืนยันมอบรางวัลดาวซัลโวไทยลีก 2 ให้กับเวลลิงตันสมิธหรือจะเปลี่ยนใจมอบให้กับไคเก้ที่เป็นดาวซัลโวในฤดูกาลปกตินั่นเองครับรอติดตามกันถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแจ้งให้แฟนฟุตบอลได้รับทราบกันต่อไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารของไหวที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ